สวัสดีครับ สวัสดี ชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็พามาชมนะครับ ดอกละครับระห่ำนะครับ21 นิ้วไว้5นะครับ 1,200 วัตต์แม่เหล็ก2ก้อน ตูดนะครับ6 โอห์ม
นี่เหรอ
นะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ
เอามันยาวๆหน่อยสิ
ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่เข้ามาชมได้นะครับ อันนี้ดอกเดิมๆนะครับ ไม่เคยผ่านนะครับ การซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพ 95% นะครับ แล้วก็เจ้าของเครื่องนะครับ ใช้งานนะครับ ไม่ถึง
โอ
4 ครั้งแน่น้อนนะครับ ผมรับประกันนะครับ
อะไรเหรอ
ลูกค้าซื้อมานะครับ จอดอย่างเดียวนะครับ
อุ้ย
ลูกค้าซื้อมาจอดอย่างเดียวนะครับนี่ครับแม่เหล็ก2ก้อนนะครับนี่นะครับ
พ่อมันทำยังไง
วอยนะครับ
พ่อคะ
วอยสไปเดอร์นะครับ
พ่อทำ
วอยสไปเดอร์นะครับ แข็งโป๊กนะครับ
พ่อทำอะไร
แล้วก็หน้าหมวกนะครับ
พ่อ
หน้าหมวกก็แทบไม่ได้ใช้งานนะครับ
ทำอะไร
ถามแม่เร็วถามแม่ นะครับไว้5นะครับ หมวกก็แทบนะครับ ผ้าก็ยังดำๆอยู่นะครับ จอดอย่างเดียวนะครับ ใส่มานะครับ แล้วก็ตูดนะครับเดี๋ยวดูตูดนะครับ นี่ครับ 1,200 วัตต์นะครับ6โอห์มนะครับ ของระห่ำนะครับแม่เหล็ก2ก้อนนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับ
พ่อ จะ
มีทั้งหมดอยู่4ดอกนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับขายในราคาอยู่ที่ดอกละ 4,500 บาทนะครับ สภาพ 95 4,500 บาทนะครับ
500 บาท
สภาพ 95% นะครับ ลูกค้าซื้อไปนะครับ อยากได้ของมือหนึ่งไปนะครับ พวกรอยนะครับ จะมีเป็นบางตรงหัวน็อตนะครับ เพราะเขาใส่น็อตนะครับ ก็จะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ
มันรีวิวไหมล่ะ
ดอกละ 4,500 บาทนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ เช็คเครดิตก็โอนได้นะครับ ทางผมมีตัวตนแน่นอนนะครับ มีตัวตนแน่นอนนะครับ เบอร์โทรผม อันนี้นะครับชื่อเฟซ นะครับ อันนี้เบอร์โทรผมนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ดอกละ 4,500 บาทนะครับ21 นิ้วไว้5นะครับ สภาพ 95% นะครับ โดนไฟนะครับ
ค่อยๆ
โดนพวกระบบไฟนะครับ ไม่กี่รอบนะครับ ระบบไฟไม่กี่รอบ
เนี่ย
นะครับ สภาพนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ได้ไปนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่
พ่อมันวางดีๆหน่อยเถอะ
สนใจนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ผมที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ผมโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ แวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับนี่ครับสายกวนนะครับ
อาซัด
ครับสายกวนนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับนี่ครับหน้าดอกหน้าอะไรแทบไม่มีฝุ่นนะครับนี่ครับ ไม่มีฝุ่นนะครับนี่ครับ ลูกค้าซื้อมานะครับลูกค้าซื้อมามือหนึ่งก็จอดนะครับนี่ครับ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีฝุ่นครับไม่มีฝุ่นนะครับนี่ครับทุกดอกเลยนะครับไม่ได้ว่าเอามาเช็ดนะครับคือเช็ดแค่ตูดแล้วก็โครงนะครับนี่ครับ ไม่มีฝุ่นนะครับสไปเดอร์นะครับโยกแทบไม่ลงนะครับ เพราะว่าของไม่ได้ใช้งานนะครับสไปเดอร์ไม่หย่อนดอกเดิมๆนะครับไม่ได้ใช้งานหนักอะไรเลยนะครับเอาแค่ดอกละ 4,500 บาทนะครับพี่ท่านไหนสนใจทักเข้ามาด่วนนะครับหรือโทรเข้ามาด่วนนะครับมีแค่4ดอกนะครับขายเป็นคู่นะครับ คู่ละ 9,000 บาทนะครับคู่ละ 9,000 บาทนะครับ เบอร์โทรผมนะครับอันนี้เฟซผมนะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับมือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งน่าจะประมาณ
พ่อจะไปถามแม่แล้วแม่นอนอยู่
12,000 เกือบ 13,000 นะครับ อันนี้เอาแค่ 9,000 บาทนะครับประหยัดต้นทุนไปนะครับน่าจะเยอะอยู่นะครับ
นะคะถึง
หลายพันด้วยนะครับอันนี้ก็เอาแค่คู่ 9,000 นะครับดอกละ 4,500 นะครับส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนนะครับได้หลายท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับผมอย่ากดที่อย่ากด นะครับ นี่ครับ ไว้นะครับนี่ครับไว้5นะครับไว้5นะครับ
มีคนโทรมา
นี่ครับ
พ่อมีคนโทรมา
ครับนี่ครับ นี่ครับ เดิมๆนะครับผ้ายังดำอยู่นะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับไม่มีบริการ เก็บปลายทางนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์แวะเข้ามาชมได้
นี่น้ำนานจาก
สวยๆนะครับสวยๆสวยๆเดิมๆนะครับใช้งานน้อยมากนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับแม่เหล็ก2ก้อนนะครับตูดจีบ นะครับตูดขาวๆเนียนๆนะครับดำๆแทบไม่มีรอยนะครับใช้งานน้อยมากนะครับนี่ท่านไหนที่ได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ0837398945แลกตีเทิร์นได้นะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้
ที่น้ำนานจาก กี่เทอม
แลกตีเทิร์นได้นะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็เอามาแลกตีเทิร์นได้ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ หรือจะเป็นดอกลำโพง power นะครับ เอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม นะครับ21 นิ้วไว้5นะครับ 1,200 วัตต์นะครับของละห่ำนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ